สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ใดเขาก็บอกว่าต่อไปเซาเฮ็ดเด้ออย่ามาดังเด้อว่าซั่นว่า
ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานบ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศเด
แต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นบ่ดังดอกมั้น
อพี่น้อง
งัวควายมันบ่ตายดอก
มื้อนี้ลุงอ้วนมาขออนุญาตถ่ายคลิปเปิดคลิปอยู่บ้านต้อน
พู้นน่ะเสียบเสา
หมู่ 7 ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง
บ้านต้อนเหนือ
ครับผมบ้านต้อนเหนือ หมู่ 7ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย ขออนุญาตถ่ายทำพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวมื้อนี้มีแนวมาเว้ามาจาสู่พี่น้องฟังนะครับ
เป็นอุทาหรณ์วันทอการดังไฟ
ครับผมขออนุญาตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขออนุญาตพ่อหยังเนาะครับนี่ขออนุญาตถามชื่อ
คือพ่อออด
พ่อออดบ้านต้อนเฮาเนาะครับเนาะ
เนาะแม่น
พ่อออดบ้านต้อนเราเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยมีแนวมาบอกให้ฟัง อันนี้คอกเราเฮ็ดขึ้นใหม่เราเห็นอยู่นี่
ก็เก่าใหม่ๆเบิดแล้วไม้มุ่นไม้มุ่นไม้มั่ง
<laughs>
ไม้มุ่นเพิ่น
ครับ อันเราเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยงัวตัวมันไฟไหม้ลุงอ้วนบ่อยากไปถ่ายให้เบิ่งดอกไอ้ตนสัตว์มัน
ไม้มุ่นพ่อ <laughs>
ส่วนงัวเรา
งัว11 ตัว
ไฟไหม้คอกงัวเราพี่น้องเอ้ยสาเหตุนั่นย้อนอีหยังล่ะพี่น้อง
ดั
อัน
งล้นควัน ดังไฟล้นควันให้ยุงอูดยุง
<laughs> ดันไฟ เออดังไฟให้ยุงฆ่ายุงบ่
เขาก็เบิ่งใน YouTube นี่เขาว่าอบสมุนไพรใบสะเดาใบยูคาใบขี้เหล็ก
อื
เอามาใส่กับฟางกับฝุ่น
ม นั่นปิ๊บครับ
อัดลงในปี๊บนี้
อันปิ๊บมันเราใส่
อัดแน่นๆอัดแน่นๆแล้วมันก็สิกุ้มฮอดแจ้ง
สาเหตุ อื
8 โมงเช้าลางมื้อมันก็ยังบ่ดับอยู่ควันมันควันหึนเห็นอยู่หั่น
ม <laughs> โอ้น่ะ
มันก็ไล่ยุงได้ระดับหนึ่งอยู่นี่
นั่นแหละครับปิ๊บ ปิ๊บตัวนี้บ่ตัว
ปี๊บตัวนี้แหละมันพาไหม้
เออตัวจุดขวางงัว
แม่นก็ป้องกันอย่างดีบ่ให้มันล้มแล้วก็ล็อกเชือก
<laughs> อืม
ล็อกอันหลักลวดมัด
ครับ
แล้วก็สังกะสีก็รองก้นปี๊บอีกอยู่
เออ
มันก็สิร้อนหลายตัวบาดนี้
มันไหม้ขี้งัวบ่ครับหรือจั่งใด
มันร้อนหลายก็ไหม้ขี้งัวแห้งพุ่นล่ะหม้องบังรอพุ่นล่ะบาดนี้
โอ้นี่บ่หม้องจุดเกิดเหตุอะ
แม่นหม้องเกิดเหตุเนี่ย
เออครับผม
ออกไปนี่ก็สิไหลไปไหลไปไหลไปเรื่อยๆตัวไฟไหม้ฝุ่นไหม้แกบตำกันเนาะ
เออนี่ตั้งไว้นี่แล้วติ
นี่ล่ะตั้งหม้องเสานี่
ครับ
เพราะว่าเอาใส่ทางลมลมมันทางไปพุ่น
ให้งัวควนใส่ยุงใส่ควายใส่งัวมันเถาะ
มันก็ควนเห็นใส่งัวอยู่หั่นล่ะ
อืม
อย่างน้อยมันขิวมันก็สิหนีตัวยุงว่าซั่นเขาว่าป้องกันได้อยู่ว่าไล่สมุนไพร
อืม
ใบสะเดา
ญ้อนรักงัวเราเนาะ
ใบสะเดาใบตะไคร้ก็ใส่ในยัดเขาลงไปหั่น
นี่แหละครับเศษซากไฟไหม้ของงัวเรา
<laughs>
เสาเรือนเก่าซ้ำเราว่าเสาจักต้นครับเนี่ยของงัวเรา
เสาเฮือนเก่าเฮือนมูล
แม่นน่ะ
แต่พร้อมบ้านต้อนเสานี่
แม่
เสียดายเสาก็เลยมาปลูกผิมไว้
น
เป็นรูปเป็นร่าง
เออไหม้ยามมื้อเช้าจั่งเห็นบ่ครับหรือจั่งใดนี่ไฟมอดทีเดียวบ่ ไฟมอดจังได๋ออกมาเบิ่งบ่
<laughs> มาจะรถดับเพลิงมามอดให้
โอ้รถดับเพลิงอบตเฮา
แม่น รถดับเพลิงมามันบ่เหลือหยังแล้วล่ะมามอดขี้เถ้านั่นล่ะ
ว่ามันงัวเบิดแล้วติที่ว่าติ
แม่น
งัวจักตัวล่ะครับซุมมันช่วงนี้มันใหม่
ว่าหั้นมันมี11ตัวเพิ่นเอามาเพิ่มอีก3
โอ้อันซุ่มซื้อมานี่มาเพิ่มอีก 3
มันมาเกิดใหม่มันมาเกิดใหม่อีก 3ตัวบัดนี้
ไฟไหม้เสียกันบ่มันแล่นออกได้บ่งัว
ไฟไหม้เสือกมันตัว <laughs> มัดสูงแน่เนาะมัดสูงเฟืองมันอยู่กองเฟืองอยู่พี่สามตัวเลี้ยงกันอยู่นี่
<laughs> กองเฟืองอยู่ทางไหนทางนี้บ่
สามตัวเลี้ยงกันอยู่ฟองเฟืองมันอยู่พี่บ่แล้วก็ไหม้เสือ้กมันก็ออกได้
โอ ทางนี้ ไฟทางนี้ให้งัวอยู่
แม่น ไฟมันก็ไหม้จากต่ำมาหาสูงมันก็เลยไหม้เสือก
ครับผม อันนี้
ห้อยสามตัวว่ามันย่างสดแล้วล่ะคิดว่า
เป็นคอกใหม่เด้อพี่น้องนี่เราเฮ็ดขึ้นใหม่เด้อนี่ให้งัวเราอยู่นี่
อ๋อแต่เฮ็ดแล้วไปให้เราล้ำหัวอยู่
ผมก็เฮ็ดแล้วสดๆงัวไม่มองอยู่
เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ล่ะ
ทางนี้เป็นกองเฟียงหมองไฟไหม้นี่
<laughs> เอาหม้องเก่าล่ะเฮ็ดกันได้เขาเจ้าว่าย้ายหม้องใหม่ซะเป็นหยังย้ายหม้องใหม่ก็บ่มีเงินถมหินใหม่ล่ะซั่นดอก
ครับ อันนี้ก็ เสาไม้จิกไม้ห้างเราตัดไม้ใหม่เดี๋ยวมาเฮ็ดใหม่ๆอยู่นี่
ไปซื้อมันมาแต่บ้านนาดัง
บ่
ต้นละ 400
นี่เศษซาก เศษซากซุ่มมันใหม่
<laughs> บ่เบิ่งงัวตัวบาดแผลนี่ <laughs>
ปวดงัวเราครับ งัว ไฟไหม้เสียก็แล่นออกหนีตายออกได้ติ
แม่น
เจ้าของยังคิดว่าได้กินเบิดบ่เนาะเบิดบ้านได้งัวติ
งัวสิเบิดตำบลสิเบิดบ่น้องัวพุ่นล่ะเนาะ <laughs> สิได้ประกาศกำนันมาเอาเนื้อไปชำแหละเด้อว่าจะเบิดคอกพุ่นล่ะ
<laughs> พู้นพี่น้องงัวตัวไฟไหม้ มันมีท้องพร้อมนี่ท้องจักเดือนแล้วครับ
งัวมัน5-6เดือนแล้วว่ะ
5-6 เดือนแล้ว
จักมันสิเป็นจั่งใดล่ะจะท้องในท้องมัน
ครับ
แนวบ่สมบูรณ์มันกลายเป็นงัวพิการแล้วเนาะ
กลายเป็นงัวพิการคิงแข็งเลยบ่ครับ
เวลามันนอนก็ลุกยากเด้มันเค็งแผลมัน
ครับ ไหม้เครื่องตัวเลยพี่น้องเอ้ยแต่แกยังบ่เป็นหยังเนาะยังบ่ ตายบ่หยังแต่ว่าก็มันก็เป็นงัวพิการแล้วบัดเนาะ
ไฟมันร้อนเนาะไฟมันร้อนมันอยู่เสากลางนี้นี่
ครับ
มันไปบ่ได้มันก็ทำไฟคอกมันล่ะไปคอกด้านหนึ่ง
ลุงอ้วนบ่อยากพาไปเบิ่งแผลมันพี่น้องอีโตนมัน
ด้านเดียวไหม้ด้านเดียว
ไหม้เครื่องโตเนาะพี่น้อง
<laughs>
ลุงอ้วนเห็นยังตกใจเอางัวตัวนี้มันเป็นหยังว่าซั่น โอ้นยืนอยู่ไกลยังลุกย่างกินหญ้าได้แต่ว่าเป็นคิงแข็ง
หนังออกเบิดแล้วหนังออกเบิดเลย
ครับให้ถือว่าซีกหนึ่งฝ่ายหนึ่งนั่นล่ะไป
แล้วพวก เดี๋ยวนี้ก็เริ่มทุเลาแน่ล่ะเริ่มเปิ่งขนใหม่แล้วล่ะเดี๋ยวนี้
ครับ นี่เฮาสิย่างให้เบิ่งไกลๆจักหน่อย <laughs> มันสิผิดกฎ YouTube เพิ่นบ่เห็นแผลมันแดงๆครับเนาะ
ผู้ใดก็ว่าเอออย่าดังมันเถาะ ให้มันธรรมชาติเลยว่า
ก็เลยโอ้ยเนาะ
ยามมื้อแลงบัดคันบ่ดังก็ยุงหลายเนาะ
ยุ่งหลายช่วงกัน
โอ้ยุงมันช่วงค่ำหัวค่ำน่ะมันหลาย
ช่วงมันเกิดเหตุเดือนใดครับนี่ไฟไหม้ วางช่วงเดือนใดปีใหม่บ่
ปีใหม่ ก่อนปีใหม่อยู่
ก่อนปีใหม่อยู่
ก่อนปีใหม่อยู่ 2-3 มื้อนี่ล่ะ
ฉลองปีใหม่เลยตัวนี้
<laughs> บ่ได้เข้าดาวยาก
โอ้ มันแถวนี้สิบ่ลุกเบิดทีบบ่หุงเบิดทีบบ่แถวนี้
มันช่วงหนาวๆที่ช่วงนั้นเนาะ
ครับผม ไฟไหม้คอกงัวเราพี่น้องเอ้ยใครอยู่งัวเราไฟไหม้เสียกแล่นหนีตายออกได้ ตัวนั้นออกบ่ได้ไฟไหม้บ่ได้ไหม้เสียกกันบ่ครับ
มันบ่ไหม้เสือก มันอยู่เครื่องกลางเด้
อยู่เครื่องกลาง
มันอยู่เครื่องกลางเตานั่น
แต่อันมันหนังแหมเอาไหม้โตมันบาดนี่โอ้เนาะบ้านกับคอกงัวเพิ่นก็อยู่คนละหม้องพี่น้องก็อยู่คนละฟากไปพุ่นละหม้องอยู่ก็ได้แต่หม้องนี้เป็นที่ไร่ที่นาที่สวน แล้วก็เลยมาเฮ็ดคอกงัวไว้ก็ย้อนว่าคิดนำงัวล่ะว่ายุงกัด นี่ก็มาดังไฟบ่ดังไฟดอก
มันคือนี้ตัว
เฮ็ดสูตร
มันเนาะคันบ่ดังก็ได้
สูตรไล่ยุงที่เขาเจ้าว่านั่นล่ะได้สูตรมาไสล่ะครับนี่
ได้สูตรมาจากช่อง YouTube น่ะ <laughs>
<laughs> ช่อง YouTube
มาลองเบิ่งก่อนนะซั่นดอกว่า
เออเอาใส่ปิ๊บนี่แหละเตี้ย
สูตรจะไล่สมุนไพรใบตะไคร้หอมใส่น้ำมันอีก
โอ้ไม้ยูคาไปยังก็หามาใส่เตี้ยโอ้ใบยูคา
ใบ ยูคาใบสะเดาใบขี้เหล็กใบตะไคร้หอม
ครับ
มันก็ควนกุ๊บก็หอมใบตะไคร้อยู่พุ่นละ
เออไล่ยุงได้อย่างดีแล้วเตี้ย
โอ้ยก็ไล่ยุงได้ระดับหนึ่งอยู่
แต่ว่ามาใหม่กว่างัวเฮานี่เตี้ย
มันบ่คุ้มเหมือนที่บาดนี้
<laughs> บ่คุ้ม
อบต.ซอ้ยก็ซอยได้แค่ 4-5,000
โอ ยพ่อใหญ่เอ้ย ใหม่คอกงัวเฮามันบ่คุ้มแล้วบัดนี้ทั้งไหม้งัวเฮาโอ้
แต่พ่อแต่แม่เฮาก็บ่มีไผล้นควนล้นเคียนดอกเขาว่าอย่าไปดังมันเด้อบาดเขาบอก
เออเฮ็ดจั่งใดมันได้เกิดแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ดังบ่ได้ดอกเฮาเป็นคนมีตนสัตว์ซั่นดอกว่า
เออ
มีตนงัว
เออโอ้เหลือแต่ซากพี่น้องเอ้ยเหลือแต่เสา เสานี่ว่าเป็นเสาเรือนเก่าแต่พ่อแต่แม่นี่มันเป็นห้อยลบเหลี่ยมเสาขวนถากแต่สมัยใดเลยนี่
เขาจะสมัยแปดเหลี่ยม
เอ
มาเฮ็ด
อเบิ่งเสาแต่สมัย
เหลี่ยมใหม่เป็นสี่เหลี่ยมบัดนี้
เราม้างเรือนเก่าแต่สมัยโบราณพี่น้องพุ่นไฟบ่ไหม้ของเรา
เฮื อนแต่พ่อมันตอนตั้ง
เออแต่ว่ามันตอนตั้งแล้วว่า
คนสังคมย้ายมาอยู่บ้านต้อนมัน
งัว โอ้มันก็หนีตายจาละวันละติ
งัวมันเป็นงัวแม่ลูกอ่อนก็อยากจ่อยแหล้วเดี๋ยวนี้
ครับ แต่ว่าตัวนั้นเพิ่นตัวมัน
มาออกใส่หน้าแล้งเนาะ
หนีนำหมู่บ่ได้ไฟบ่ไหม้เสือกมันไหม้เครื่องตัวมัน
มาออกใส่หน้าแล้งมันลูกแหนนมก็จ่อยละบาดนี้
ครับเตือนภัยจั่งใดล่ะครับ ฝากนำพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวแหน่ผู้เพิ่นรักสัตว์คือกัน
โอ้บ่อยากเตือนที่ดีแล้วที่จริงแล้วบ่อยากให้เฮ็ดดอก
<laughs> เออ
คันผู้ใจแข็งก็บ่อยากเฮ็ดดอกบ่ต้องเฮ็ดดอก
อันนั้นโอ้
อันนี้อดบ่ได้ใจอ่อนเห็นงงจัดงัวหลายนี่ตนงัวก็เลยดัง
อืม
ด้นควันให้มัน แต่ว่าใจจริงแล้วก็บ่อยากเฮ็ดดอก
เจ้าของเพิ่น
มีผลดีแล้วก็มีผลเสีย
เออ ผลเสีย
ผลเสียก็จั่งซี้แล้วนี่
เออ เบิดหลังเลย ซ้ำบ่นำเกือบมันเบิดงัวอีก
เกือบมันเบิดงัวอีก ทำมาหยัง ทำเฮาเผาเงินถิ่มแบบนี้รื้อใหม่เฮ็ดใหม่ก็เบิดเงินหลายหมื่นบาทอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ซื้อเสาซื้อสัง ตำปอกตำปู
อันบัดนี้ราคางัวก็แฮงถูกบัดนี้
ราคางัวแฮงถูกบัดนี้ ขายงัวสามตัวก็บ่พอค่าเฮ็ดคอกใหม่ดอก
<laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ซื้อมา 26 เขาก็ให้ 11 เนาะ
ฮะ <laughs> คมบ่ครับตัวเดียวบ่
อีแม่ อีแม่ไฟไหม้ล่ะ ซื้อมา 26 เด้น่ะ
อ๋อ ตัวไฟไหม้น่ะ
แม่น ตัวไฟไหม้ มันมาออกลูกแล้ว อาศัยขายลูกมันแล้วก็สิได้คืน
ครับ
ลูกมันก็ฮอดแต่สิปานม
เพิ่นมาออกลูกให้แล้ว
นี่บักเถิกนี่ เถิกน้อยนี่
ครับ
อาศัยลูกมันแล้วก็สิได้ทุนคืนน่ะ
โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็น
อุทาหรณ์นี่ดอก
อุทาหรณ์เตือนใจเด้อพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัว
คันเป็นไปได้ก็บ่อยากให้ดังดอก
เออ ก็บ่อยากให้เกิดดอก ผู้ใดก็ได้ แต่ว่ามันเกิด แต่เฮาก็หาวิธีป้องกัน อันนี้ลาวว่าอีนอนนี่โตนงัว เอาปิด ลาวให้เบิ่งจากยูทูบลาวว่า เอาปี๊บมาตั้งแล้วก็เอาหยังก็ครับ เอาถ่านใส่บ่
บ่ บ่ใส่ถ่าน
ฮะ บ่ได้ใส่ถ่าน
เอาฟาง
โอ้ ฟางใส่ข้างล่างบ่
เอาฟางอยู่ข้างล่าง เอาเข้าผสมกันเลยน่ะ ให้มันผสมกัน อัดไปลงไป อัดลงไปเลย
คุ้มได้ฮอดคืนบ่ เบิดคืนบ่
อ๋อ ฮอด 8 โมงเช้า คันเฮาอัดแน่นอยู่กับเฮาอัดแน่น
ครับ
ถ้าเฮาบ่อัดแน่นอาจสิฮอดตี 1 ตี 2
ครับ
ถ้าเฮาอัดแน่นฮอด 8 โมงเช้าพุ้นแหละ
ครับ
เขามาเห็นดังไฟจั่งซี้เขาก็บ่อยากให้ดัง เดี๋ยวยังดังคือเก่า บ่ทันหลาบอยู่
<laughs>
เพราะว่าก็อาศัยว่าบ่มีเฟืองในนี่แล้ว มันก็
โอ้ สิไหม้ มันไหม้ขี้งัวบาดนี้ติ
<laughs>
เออ คอกลาวเสา 12 ต้น พี่น้องเอ้ย เฮือนเก่าแต่พ่อมันต้อนเหมือนลาวว่า มาเฮ็ดอยู่นี่ เกลี้ยงตับ เกือบมันเกลี้ยงฮอดงัว
ย้ายมา พอเห็นมูลเห็นมังมาปลูกเป็นรูปเป็นร่างไว้
ครับ
ยกเสาแล้วก็มุงไว้
ครับ
ครับ แป้นเล้าเก่าหั่น
ครับ
แป้นเล้าเก่าหั่นมันนั่นหน้า 8 พุ้นเด้ เพื่อนหน้า 8 ได้สองห้อง เสียดายแป้นปูมัน
ไฟมาไหม้ งัวซุมหนึ่งแล่นออกได้ ไฟไหม้เสียก อันโตนั้นออกบ่ได้นำหมู่ งัวแม่มาน ไฟไหม้เครื่องโตพี่น้องเอ้ย ล้มล้มล้ม โอ้ แกเซหน้าเซหลังอยู่พุ้น โตนสาดยังวะ
ขามันบ่แข็ง
ครับ ขามันเจ็บแผลเด้เนาะ
ไม้เล้าเก่าก็จะสมัยบ่มี บ่ใส่ตำปู ใส่อันนั้นเอา ใส่เป็นทอบเอา
ครับ ใส่หยังกับเพิ่นเอิ้น
เดี๋ยวไม้เก่า
ใส่สลักเอาบ่
ที่แป้นปูแป้นหยังมันก็มาไว้ตีไว้สองห้อง
ครับ โอ้ แป้นปูก็ไหม้เบิด
ไหม้เบิด เหลือแต่เศษถ่านแนวใส่ประโยชน์
ครับ
ไปด่างถ่าน
เอา คลิปนี้
เจ้าไปไสน่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นคติเตือนใจอุทาหรณ์สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงงัว คิดว่าสิเอาพิษมาลมควันยุง ก็ให้ระมัดระวังเอา
หวังดีกับงัวล่ะ นี่ตัวงัว
ลาวก็หวังดีกับงัว อีโตนงัว ว่ายุงกัดงัวติว่าซั่น สัตว์จั่งนี้ไฟไหม้แล้วคอกงัวลาวเกลี้ยงตับ สิเผาฮอดงัวลาวพุ้นน่ะ ตัวหนึ่งเบิดเครื่องโตวะ ไฟไหม้งัวลาว ลาวว่า โอ้ย จะแม่นทุกข์แฮงซ้ำ จะแม่นงัวก็ราคาถูกว่าซั่น
<laughs> ขายสามตัวก็ไปค่า
<laughs>
คอกงัวดอก
เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ มื้อนี้ลุงอ้วนมาถ่ายทอด ถ่ายคลิป ทำคติเตือนใจ อุทาหรณ์เตือนใจพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงงัวเนาะครับ อยู่บ้านต้อน หมู่ 7 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย มาถามจากปากผู้เพิ่นเจ้าของงัวเพิ่นแหละ ลาวยืนกอดเสาอยู่นี่
ยืนจุก
เฮ็ดคอกงัวหกก็แล้วพี่น้องเอ้ย
ยืนจุกอยู่หลายมื้อเติบอยู่
เออ
แล้วเดี๋ยวมาจากในบ้าน มาเห็น ครับ ไฟไหม้เข้าอ่อนกับหมอง
เออ เป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบเหตุก็ได้ แล้วก็เป็นกำลังใจพี่น้องผู้ทำงาน ผู้ใช้แรงงาน บ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ให้สู้ๆ ต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<laughs>